รีบเช็คด่วนตรวจสอบสิทธิ์เงินเยียวยานะคะ พบ หนึ่งจุดห้าเก้า แสนรายโอนเงินให้ไม่ได้กราบสวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ มาพบกับเราคนกระจายข่าว วันนี้คนกระจายข่าวก็มีข่าวสาระดีๆมากระจายให้พ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรทุกท่านได้รับฟังกันอีกเช่นเคยค่ะ ก่อนจะไปรับฟังข่าวสารสาระดีๆนี้ขอกำลังใจนะคะ ช่วยกดไลค์กดติดตามพร้อมทั้งกดกระดิ่งแจ้งเตือน เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเราคนกระจายข่าวขอบคุณค่ะ อย่าลืมตรวจสอบสิทธิ์เยียวยาเกษตรกร หลังธกส.ทยอยโอนเงินรอบที่สองให้แล้ว พร้อมย้ำ หนึ่งจุดห้าเก้า แสนราย รีบแจ้งบัญชีธนาคารเพื่อรับสิทธิ์ด่วนนะคะ ความคืบหน้าโครงการเยียวยาเกษตรกรที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ให้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส.ทยอยโอนเงินเยียวยาเกษตรกรรายละ ห้าพัน บาทต่อเดือน เป็นระยะเวลา สาม เดือนนั้น ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา โดยเกษตรกรที่ได้รับสิทธินั้นจะต้องไม่ซ้ำซ้อนกับโครงการลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกัน ล่าสุดนายกษาปณ์เงินรวงรองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.นะคะ ได้เปิดเผยว่าธกส.พร้อมจ่ายเงินช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ตามมติคณะรัฐมนตรีหรือครม.ในเดือนที่สอง คือเดือนมิถุนายนนี้นะคะ คนละ ห้าพัน บาท ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ให้แก่เกษตรกรที่ได้รับสิทธิ์เยียวยานะคะ ในรอบที่สอง แล้วกว่า เจ็ด ล้านราย ขณะที่ธกส.ได้รับข้อมูลจากกระทรวงเกษตร รวมทั้งสิ้น เจ็ดจุดหกแปด ล้านราย โดยในจำนวนนี้ธกส.ส่งข้อมูลคืนให้กระทรวงเกษตร จำนวน สองแสนสองหมื่นสี่พันสามร้อยสามสิบเอ็ด ราย แบ่งเป็นต้องตรวจสอบสถานะใหม่กว่า หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันเก้าร้อยห้า ราย และเป็นข้าราชการจำนวน เก้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบหก ราย รวมทั้งที่ยังมีธกส.ยังไม่สามารถโอนเงินให้ได้อีก หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยยี่สิบ ราย เนื่องจากไม่พบบัญชีธนาคารในระบบนะคะ และอยู่ระหว่างการดำเนินการตรวจสอบบัญชี หกหมื่นสี่พันสองร้อยหก ราย สำหรับผู้ที่ธกส.ไม่พบบัญชีธนาคารนั้น อยากให้เกษตรกรรีบไปแจ้งบัญชีธนาคาร ที่ตนเองมีอยู่ของธนาคารใดก็ได้ ไม่ได้จำเป็นต้องว่าเปิดของธกส.เท่านั้น โดยวิธีที่สะดวกที่สุดนะคะ ก็คือเข้าไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม คือการผูกบัญชีพร้อมเพย์กับบัตรประจำตัวประชาชนและเกษตรกรยังสามารถตรวจสอบสถานะ การจ่ายเงินเยียวยาเกษตรกรงวดที่สองผ่านทางเว็บไซต์เยียวยาเกษตรกรได้เลย อย่างไรก็ตามกรณีผู้ที่มีสิทธิ์รับเงินเยียวยา แต่ไม่ประสงค์จะรับเงิน สามารถติดต่อหน่วยงานที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกร เพื่อแจ้งความประสงค์ไม่รับเงินดังกล่าว ซึ่งกระทรวงเกษตรจะรวบรวมข้อมูลเพื่อแจ้งมายังธกสเพื่อดำเนินการต่อไป และทั้งหมดนี้ก็คือข่าวที่คนกระจายข่าวนำมากระจายในวันนี้นะคะ คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทุกท่าน และหากท่านชอบก็อย่าลืมกดไลค์ ถ้าใช่ก็อย่าลืมกดแชร์ไปให้คนที่ท่านรักนะคะ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดกระดิ่งสั่นไว้เลย แล้วท่านก็จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเราคนกระจายข่าว ขอบคุณค่ะ ท้ายนี้ก็ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านจงมีแต่ความสุขกายสุขใจนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ